นี่ธัญญาก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเฮ็ดลูกชิ้นเนื้อนะคะ หลังจากที่เฮ็ดลูกชิ้นปลาไปแล้วเทถิ้มนะคะ เพราะว่ามันคาวแล้วก็เค็มมากๆ เค็มแบบเค็มปี๋เลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่นะคะ นี่ก็คือการเฮ็ดลูกชิ้นรอบที่สองนะคะ นี่ก็คือสูตรที่ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ใส่แป้งมันสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเย็นสองร้อยมิลลิลิตรละค่ะก็เกลือหนึ่งช้อนชาเด้อค่ะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกไทยป่นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงกระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสผงฟรุ้งฟริ้งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อยากจะใส่น้ำเย็นแล้วก็น้ำแข็งค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเด้อค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน จริงๆแล้วตั้งใจจะเฮ็ดสูตรเก้าร้อยกรัมค่ะ แต่ว่ามีเนื้อวากิวอะค่ะ ที่ได้มาจาก Costco ก็เลยเฮ็ดเป็นสูตรหนึ่งพันกรัมค่ะ สูตรนี้จะบ่มีเครื่องชั่งเด้อค่ะ จะกะกะเอาค่ะ หลังจากที่เอาเนื้อบดค่ะ ใส่ไปในเครื่องปั่นแล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ไปในเครื่องปั่นค่ะ สำคัญมากๆ เวลาปั่นต้องใส่น้ำแข็งใส่น้ำเย็นไปเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าใส่น้ำหลายเฮ็ดให้เนื้อนี่เย็นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าว่าซั้นมันจะบ่เด้งค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือสภาพเนื้อที่บดแล้วนะคะ มันจะบ่ค่อยเหนียวบ่ค่อยละเอียดปานใดค่ะ เพราะว่าธัญญาบ่ได้ใส่น้ำหลาย ย้านมันบ่แน่นบ่เด้งค่ะ มันเลยก็จะกลายเป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อเด้อค่ะ ก็เอาใส่ในถุงซิปล็อกค่ะ เพราะมันจะสะดวกแล้วก็มันจะได้ความเย็นค่ะ เวลาเราไปเข้าช่องฟรีซเด้อจ้า นี่อ้ายบุญช่วยค่ะ แผนกอุ่นอัวค่ะ ธัญญาก็เพิ่งเลิกงานเด้อค่ะ วันศุกร์ค่ะ ส่วนอ้ายบุญช่วยนี่เพิ่นก็หยุดงานค่ะ อยู่บ้านซื่อๆ อยากก็กลับมาจากเฮ็ดงานค่ะ ก็อยากจะเฮ็ดลูกชิ้นไว้กินเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาว การเฮ็ดลูกชิ้นเนี่ยค่ะ มันก็จะสะดวกสบายในการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอะค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ปั่นเนื้อแล้วค่ะ เอาเนื้อใส่ซิปล็อกนะคะ แล้วทีนี้ก็จะเอามาแช่แข็งไว้ค่ะ ประมาณสี่สิบห้านาทีเด้อค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้เนื้อมันเด้งเด้อจ้าระหว่างรอเนื้อแช่แข็งก็มาถ่ายรูปกับน้องหมาครอบครัวของธัญญาเด้อค่ะ แล้วทีนี้ก็จะมาปั้นลูกชิ้นกันค่ะ วิธีการปั้นลูกชิ้นนี่ก็คือง่ายๆค่ะ ก็คือใส่นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ค่ะ เฮ็ดให้มันเป็นกลมๆค่ะ แรกๆก็จะเฮ็ดบ่ได้นะคะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็จะชินไปเองค่ะ คือจั่งธัญญานี่ค่ะ ตอนนี้ถ้าให้ปั้นลูกชิ้นนี่คือแบบว่าชิลมากๆ แล้วก็มักมากๆค่ะ มักเฮ็ดลูกชิ้น เห็นว่าลูกชิ้นหลายๆเนี่ยคือว่าธัญญาเฮ็ดไปสองกิโลเด้อค่ะ ก็คือว่าปั่นไปสองรอบค่ะเพื่อนๆ รอบละหนึ่งพันกรัมเด้อจ้า ขนาดว่าปั่นไปรอบละหนึ่งกิโลนะคะ ลูกชิ้นก็จะบ่ค่อยเนียนปานใดเด้อค่ะเพื่อนๆ ที่แล้วที่ธัญญาเฮ็ดเฝอหม้อใหญ่ๆ แล้วก็เฮ็ดลูกชิ้นค่ะ ให้คนที่เฮ็ดระบบเบอร์เกอร์ให้ธัญญาเนาะค่ะ ก็คือว่าตอนนี้เพิ่นกับอ้ายบุญช่วยนี่ค่ะ เป็นหมู่กันค่ะ คุยกันทุกมื้อ ส่งข้อความหากันทุกมื้อ คนอเมริกันที่ก่อสร้างเบอร์เกอร์ให้ธัญญานี่ค่ะ บอกว่าเฝอของธัญญานี่แซ่บมาก ลูกชิ้นนี่คือแซ่บมากๆเลยค่ะ เพิ่นก็บอกว่าอยากให้ธัญญานี่เฮ็ดเฝอให้อีกค่ะ ได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องซื้ออุปกรณ์มาเองนะคะธัญญาก็จะเป็นหน้าที่แค่ cook ให้ค่ะ บ่คิดค่าแรงค่ะ แต่ว่าธัญญาก็จะได้เฮ็ดคลิปไปนำเนาะค่ะ แล้วก็จะได้